โอ้โห เสียงนี่ฟังเสียงก็รู้แล้ว
ฟังเสียงก่อนเนี่ย เฮียเบิดแล้ว
อร่อยไหมอร่อย
เฮียเบิดแล้วหนูเฮา
เฮียทิมเบิร์ละติ
นั่นเฮียต้องผมมี
<laughs>
ไง
โอ้ยคักมันเลยหมอ
เครื่องต่อเครื่องเลยหนู
<laughs> กูติดหัวใจไว้กันลูกนี่มักหลาย
อันนี้
โอ้กันเปลี่ยนจากซับหนูเป็นซับซ้ายกันสิในการได้เนาะ
อันนี้ก็คือต้องทำให้มันละเอียดใช่ไหมคะ
โอเค ละเอียดนิดนึงโอเค
จะได้กินง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นโอเคโอเคจบละ เดี๋ยว
ซีอ่ะ
วันนี้เราจะมาคั่วหนูอยู่ กลางหุบเขา
อืม
นะครับนี่ เอาตัวเดียวเพราะ
เมนูเด็ด
กินกันสองคน
สองคน
นะครับมีหนูนา อุปกรณ์หนูนาจะมี เขาเรียกผัก
บวกต่างหาก
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
อืม
ผักขม
ขาดไม่ได้คือ
เออ
ผักชี หอมนะครับ
แต่ทีเด็ดมันคือผักนี้หรือเปล่า
โอ้ทีเด็ดนี่คือผักตัวเนี้ย
ผักนางขม
ผักน้ำขมบ้านเราเรียกผักน้ำขม
อ่า อ่า
ทีเด็ดคือตัวเนี้ย
ทีเด็ดเลย
อืม
เดี๋ยวจะทำ
จะหวานกลมกล่อม
ให้เพื่อนกินนี่ให้เพื่อนบวกกินทำให้เพื่อนบวกกิน
อ่า ครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวมันจะทำเอง
อยากอยาก อยากชิมฝีมือท่านนายก
วันนี้นี่หนึ่งตัว
อืม
ทำแค่นี้พอแต่เราเอามาวันนี้3ตัว
ครับ
อ่า
พรุ่งนี้
จะมีเมนูอีก
มีเมนู
ย่างบ่
อืม
ย่างแต่วันนี้เรามาคั่วก่อน
อือหื
อืมอืม
เดี๋ยวจะจัดให้เพื่อนบวกกิน
อ
ครับ
นะครับเดี๋ยวค่อยดู ตอนปรุงตอนขั้นตอนการทำ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันเป็นอย่างไร ตอนนี้ค่ำคืนนี้เราจะคั่วหนู กลาง
แซงกัน
แสงจันทร์ อยู่ที่ไร่ อะไรนะไร่
ไล่ฝนเทียม
ฝนเทียมนี่เดี๋ยว
สระบุรี
หนูเรา สับเสร็จแล้ว
อ่า
ผักเราสับเสร็จแล้ว มา วิธีการ หนึ่งนะครับ
หนูจะต้องสับเนาะสูตรเด็ด
หนูสับแล้ว
ผัก
แล้วก็เครื่อง
เด็ดเครื่องแกง
พริกโอ้โขกเองเครื่องพริกโขกเองนะครับ
อืม
พริกโขกเอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้หนูจะต้องเอาออกก่อน
แป๊บหนึ่งเอาน้ำใส่ก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้ เอาน้ำใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้ เดี๋ยว น้ำใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง จริงๆเรามีหนูที่เรา สับไปแล้ว
อืม
ครับ เราหนูสับไปแล้วเนี่ย กับ พริกนี่วันนี้มาเลยมากับ พริกแกงที่เราโขลกไว้แต่ว่าเครื่องมันไม่ครบ ในตัวนี้มันจะมี
ขาดอะไรคะ
กระเทียม
กระเทียมพริกหอม
มีหอมพริกแห้ง
พริกแห้ง
แล้วก็
ตะไคร้
ตะไคร้ที่ขาดคือ เขาเรียกอะไร
ตัวอะไร
พริกไทย
พริกไทยอ๋อ เพิ่มความหอมเนาะ
เพิ่มความหอม
อ่า
จริงเราจะมานี่เราจะมาคั่วตัวนี้นี่คืออาหารของภาคอีสาน
อืม
เขาเรียกว่าคั่วหนูนะครับคั่วหนูคั่วหนู
ต้องเป็นหนูนาด้วยเนาะ
ต้องเป็นหนูนาต้องเป็นหนูนาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้น้ำออกก่อน
อืม
แล้วจะคั่วให้กินนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนเราโขลก กระเทียม หอม พริกแห้ง
ตะไคร้
ตะไคร้
แล้วก็พริกไทย
ต้องมีพริกไทยแต่วันนี้เราขาดพริกไทย
เออ ให้ละเอียด
นะ ให้ละเอียด และนี่คือหนูนานะครับหนูนานี่หนูนาต้อง
หนูก็ต้องสับชิ้นเล็กๆๆๆๆๆๆ
ชิ้นเล็กๆจะได้อร่อย ถ้าชิ้นใหญ่นี่มันจะไม่นี่นะ
ผักก็เด็ดให้
ผั
พอดีคำ
กนี่ต้อง เอาสัก2 นิ้วนี่2 นิ้ว3
อืม
นิ้วจะพอดีถ้าเล็กกว่านี้มันจะเละ ต้องมี ขม
ขาดไม่ได้
หอมนะ ภาคอีสานต้องขมนิดนึง
ขาดไม่ได้เลย ขมอมหวาน
ต้องขมอมหวาน ตัวผักขมนี่จะทำให้ขม
หวานต้นหอม อืม
ผักหอมจะทำให้หวานนี่มันจะหวานนิดนึง
อืม ผักชีลาวอีกนิดหน่อยแต่งความกลิ่นหอม
ผักชีลาวทำให้หอม จะทำให้หอม นี่เดี๋ยวเรามาลงมา อ่ะ
ได้ที่ละ
เอาหนูลงก่อนนะเอาหนูลงก่อน
เอาหนูลงก่อน
<coughs>
โอ้โหมาแล้วความอร่อย
เอาหนูลงก่อน ความอร่อยมาละความอร่อยมาละเอาหนูลงก่อน แล้วก็ตามด้วยนี่ อันนี้ลงไป สุดยอดแล้ว
อื
<coughs> กลิ่นมาละกลิ่นมาแล้ว
ม ครอบครัวนี่หอมแท้
นะ นี่คอนเทนต์นี่ตัวนี้
<laughs>
บอกเลย สูตรนายกราเมศ
อ่า
นะครับ
สุดเด็ดสุดเด็ด
สูตรเด็ดเดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อน เวลาเราคั่ว เราต้องคั่วให้มันไหม้เลยนะครับคั่วให้มันไหม้เลย ตัวนี้นี่ยังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้ต้องคั่วให้มันไหม้ก่อน
ใช้เวลาอยู่นะคะเมนู
ต้องใช้เวลานิดนึงเราค่อยตัดต่อดู
ใช่แล้วเราก็จะย่อให้ดู
เดี๋ยวเอาน้ำใส่นิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ น้ำเราใส่นิดนึง
อ๋อคั่วพร้อมน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สุกนะครับเอาน้ำนิดนึง
อืม
ไม่ต้องใส่เยอะ นี่แค่นี้พอ
โอ้กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วเนี่ย
แค่นี้พอแค่นี้พอ
กลิ่นมาแล้วกลิ่นเครื่องเทศ
ว่าที่เราใส่น้ำนี่คือให้มันสุกให้หนูมันสุก
อืม
นะครับ นี่กลิ่นเครื่องเทศมา ละกลิ่นเครื่องเทศมาละ วันนี้เราอยู่กลางหุบเขา เราอยู่กลางหุบเขามันจะมืดมากไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟ
อากาศดี
ไม่มีไฟเราเตรียมไฟมาเอง
อากาศดี
ทุกอย่างเตรียมมาเองทั้งหมด
ไฟตะกงตะเกียงให้เรียบร้อยแก๊สเกิด
เกียง ต้องมา
เพราะที่นี่
ได้ข่าวว่าตัวเนี้ย5 ดาว
ค่ะ
5 ดาวสำหรับ คนที่ชอบบรรยากาศตั้งเต็นท์
อืม
ตัวนี้5 ดาวนะครับพอดีเพื่อนโบกจองไว้
ค่ะ ค่ะ
เต็มหมดนะครับเต็มหมดข้างบนเต็มหมดเลย
คนชอบป่าชอบเขา
คนชอบป่าต้องมา
ค่ะ
มันได้สปอนเซอร์นะครับไม่เคยได้สปอนเซอร์
<laughs>
มาเฉยๆ
ต้องบอกว่าที่นี่ดีอย่างเพราะว่าเราได้ทำอาหารเอง
ทำอาหารทำอาหาร
แล้วตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีห้องน้ำไหมมันจะสะดวกสบายไหมใช่ไหมคะ
ห้องน้ำมีห้องน้ำมีห้องน้ำมี
ห้องน้ำนี่สะดวกสบายอาบ
ห้องน้ำก็มี
น้ำมีเรียบร้อยนะคะ สะดวกสบาย
แล้วมันเคาะหม้อเคาะหม้อมันอร่อยมากเคาะหม้อ
<laughs> เรียกน้ำลาย
มาดูเพราะว่าอันนี้มันติดเราต้องเคาะอย่างนี้
เรียกน้ำลาย
เดี๋ยวจะให้ดูว่า
เริ่มแล้ว
เราต้องคั่วเท่าไหร่ เราต้องคั่วเท่าไหร่นะครับให้มัน อร่อยนะ
อื้อหือหอมมากเลยอ่ะ
ตอนนี้กลิ่นหอมมาก
หอมจนน้ำลายไหลเลยอ่ะ
จะโชว์ได้หอมมาก หอมมากหอมมากเดี๋ยวนิดนึงรอนิดนึงเคาะหน่อย
อื้อหือ
แน่
เริ่มออก
กินเครื่องออกกินเครื่องออก นะครับ
อืม
เราผัดให้มันไหม้เลย ผัดให้ไหม้เลย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะหอม ถ้าผัดไหม้แล้วมันจะหอม
เมนูนี้เป็นเมนูที่โปรดปรานทำบ่อยแล้วก็อร่อย
นะ นี่เมนูโปรดปรานของ
<laughs>
ราเมศเลยครับ
ลมมันพัดไปทางโน้นพอดีกลิ่นเครื่องเทศหอมมาก
กิน
ลมพัดลมพัด
ต้องผัดให้มันแห้ง กลิ่นขึ้นมามันจะฉุนเลยฉุนเลยครับฉุนเลย ฉุนมากฉุนมากฉุนมากนี่ดูก่อนผัดให้มันแห้งเลยนะ
อืม โอ้โหกลิ่นขึ้นจริงๆ
นะ ฉุนเลยครับผัดให้ฉุนผัดให้ฉุน
อื้อหือ
นี่ผัดให้มันไหม้เห็นไหม
เขาบอกว่าพริกอะใส่เยอะหน่อยเพราะพริกหนูมันจะดูดเห็นสีอย่างนี้มันไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมคะอืม
มันจะไม่เผ็ด เราใส่พริกให้เยอะเยอะกว่าปกตินิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าหนูมันจะดูดความเผ็ดนะครับ นี่
ว้าว
มันต้องนิดนึงมันถึงจะอร่อย
<laughs>
เดี๋ยวมันมาดูว่าได้ขนาดไหน
โอ้โหโอ้โห
พอได้ละ
ใส่น้ำ
น้ำนะครับนี่น้ำ
อื้อหือ
สูตรของราเมศมาดูมันจะไหม้เลยนะครับเนี่ยจะไหม้เลยนะ มันจะไหม้เลยนะ
อืม โอ้โหใส่น้ำลงไปละ
พอนี้พอละพอละพอละ ว่าตอนนี้เรา ทำให้หนูตัวหนึ่ง นะโอ้โหสุดยอดไหม
โอ้ยของแท้ ของแท้แหละ
ของแท้มันต้องไอ
โอ้
ของแท้มันต้องไอนิดนึง มาของเรามานะ
อืม
แล้วปล่อยให้มันเดือดนิดนึงนะครับปล่อยเดือดนิดนึง นี่ แล้วปล่อยให้เดือดนิดนึง นะครับ นี่เรารอนิดนึงนิดนึงให้มันเดือดนิดนึง พอเดือดนิดนึงเราค่อยเอาผักลง ผักมีผักขม หอม แล้วก็อะไรบ้างนี่ผักเราโอเคเราเสร็จไปแล้วนะครับ
รู้สึกมีใบมะกรูดด้วย
ใส่มะกรูดด้วยเพื่อให้มันหอมนะครับใส่มะกรูดให้มันหอม
อ่า มีหอมปีผักโขมแล้วก็ผักชีลาว
ผักขม ผักชีลาว
โอเค
นะเอามาดูเดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บนึง ให้มันเดือดแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวรู้เรื่อง เครื่องปรุงเราใส่แค่ปลา
อืม
ร้ากับ เกลือนะ
อันนี้ไม่หวงสูตรเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่หวงสูตร
<laughs>
เราใส่ปลาร้า
ไม่กักสูตรเลย
ในแก๊สสูตรใส่ปลาร้านิดนึง โอ้มันมืด มันมืดไม่เห็น ถ้าอยากให้อร่อยผงชูรสนิดนึงนะครับ เอาดูหน่อยผงชูรสจะเยอะเกิน ผงชูรสนะครับ
ปลาร้ากับผงชูรสเท่านั้น
เดี๋ยวแป๊บนึง ปลาร้าผงชูรสจบ
ว้าว
เกลือเราไม่มีเอาเกลือเอาแค่นี้ก่อน
เกลือใส่ในเครื่องแกงแล้วค่ะ
ใส่แล้วเนาะโอเค
ใส่แล้วค่ะเกลือใส่ในเครื่องแกงแล้ว
พ อ น้ำเราเดือดละ เอาผักลง นะ พอผักลงนี่ปุ๊บ รู้สึกน้ำมันจะเยอะไหมน้ำเยอะเนาะ ไม่เป็นไร
เอาผักลงก่อนค่ะได้ซดได้ซดวันนี้ได้ซด
ผักลงก่อน ได้สด ได้เต็มที่โอ้โหหอมมาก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 
อากาศเย็นๆได้ซด
นะโอเค นี่เรามีผักขม
โอ้กำลังดีไม่เยอะค่ะเดี๋ยวก็เคี่ยวไปพอดี
เยอะ
พอดีเลยได้ซดน้ำนะวันนี้เป็นเมนูซดนิดหน่อย
แจ๋วแจ๋ว เราได้หนูมาคั่วกัน
เข้ากับบรรยากาศอุ่นๆ
บนเขา บนยอดเขาวันนี้เราอยู่บนยอดเขา นี่เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง ให้ผักเรามัน
โอ้โหหอมผักหอมค่ะ
อ่อนตัวหอมไหม หอมหอม
กลิ่นผักขึ้นมาแล้ว
หอมผักเลยทีเดียว นี่ ถ้าใครได้ชิมเมนูเนี้ย
น้ำลายไหล
สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้รู้สึกว่าคุณละเมศอมน้ำลายไป
โอ้น้ำลายไหลน้ำลายไหล
คนทำอมน้ำลาย แอบเอาช้อนไว้
น่าอยากจะชิม
แอบเอาช้อนไว้ให้ชิม
นี่ชิมนี้ก็ได้
มันสุกแล้วเหรอคะ
สุกแล้วตัวนี้สุกแล้วเราคั่วจนสุกนะครับเราคั่วจน
มา
มันไหม้นะครับนี่อ่ะ
พี่ละเมศต้องชิมให้ท่านผู้ชมดู
ลองชิมดู
เป็นไงพอไหมคะ ขาดอะไรเกินอะไร
โอ้เยี่ยม พอละ ทีเดียวพอเลย
โอ้ยเป๊ะปัง
สุดยอดไหม โอเคไหม
ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย
สุดยอดทีเดียว
สุดยอดทีเดียวจบอยู่เลย
อยู่ ทีเดียวอยู่ทีเดียว
ให้ดูโฉมหน้าอีกนิดนึงเสร็จแล้วเมนูของเรา
นี่นะครับ
สูตรเด็ด
ภาคอีสานเรียกคั่วหนูนา
ก็หนูนา อ่ะ ฟิน <laughs> โอเค
ฟินฟินโอเค รอเพื่อนโบกรอเพื่อนโบกแป๊บนึงเพื่อนโบกอาบน้ำ
โอเค
เดี๋ยวเพื่อนโบกมา
ถ้าอย่างนั้นค่อยติดตามใหม่
โอเคเดี๋ยวค่อยติดตามกันโอเคแกง
เนาะ
อุ้ย
จนไอเครื่องแกงจนไอ
อ้าวพี่โบกทำไมชิมคั่วหนูแล้วไอแบบอปุย
เครื่องแกงเครื่องแกงเครื่องแกงเครื่อง
ได้อาปุย จัง บักสัง
จังบักสัง
จังบักสัง จังบักสังงานเนี่ย
สัง
จังบักสัง เมนู เมนูนี้
สีสัน
สุดยอดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาด้วย อ่ะ
คั่วหนูกินบนเขา
อ่ะ มา เอามาเพื่อนกัน ถ่ายรูป อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะคะ ถอยหลังนิดหน่อย
ก็เสียบอก
หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้ทั้งกล้อง ได้ทั้ง อร่อย อร่อยจริงๆ แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี หนึ่งเลย